ขอถวายความเคารพ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคล ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมเสนาบดี เจ้าคณะภาค 7หลวงพ่อพระธรรม เสนาบดีรองเจ้าคณะภาค 7หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ ท่านรองเจ้าคณะจังหวัดทั้งสองรูป และ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่เข้า ประชุมในวันนี้ทุกรูปครับ วันนี้ถือว่าเป็น โอกาสดีอีกครั้งหนึ่ง ของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้จัดประชุม พระสังฆาธิการตามมติมหาเถรสมาคม เพื่อ ให้เกิดความ เรียบร้อยดีงามใน วงการคณะสงฆ์ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายก็ ถือว่าเป็นหน้าที่ ที่จะพึงทำ เพราะว่าการมารับการประชุม อบรม ต่างๆหรือรับนโยบายความรู้ต่างๆนั้นถือว่ามีความจำเป็น แล้วก็ต้องขออนุโมทนากับ พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลที่ ได้ อนุเคราะห์ ถวายสถานที่ ประชุมแห่งนี้ ซึ่ง สามารถใช้งานได้อย่างดี เรียกว่า ไม่ต้องไปอาศัยสถานที่อื่นก็ใช้งานได้ ก็เป็นการ ฉลองศรัทธาของ คุณหญิง สมนึกเปรมวัฒนะไปในตัว ว่าศาลาแห่งนี้ได้ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่า กับการลงทุนลงไป ผมอยากจะ นำ ข้อคิดจาก หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ มาฝากท่านทั้งหลาย เมื่อวันที่ 12 มีนาคมที่ผ่านมานั้น วันที่ 12 ถึงวันที่ 20 มีนาคม มีการประชุมอบรม พระสังฆาธิการระดับเจ้าอาวาสในหนเหนือ ซึ่ง จังหวัดเชียงใหม่ก็ ส่งไป 30 กว่ารูป ที่ไม่ไปเหมือนจะประมาณ4รูปนะ4รูปนี้ก็คาดโทษไว้ เลขาจังหวัดก็จำไว้ด้วยปีหน้าต้องไป ถ้าไม่ล้มหมอนนอนเสื่อต้องไป ปีหน้าล้มหมอนนอนเสื่อปีต่อไปก็ต้องเอาไปให้ได้ ไม่งั้นก็ปลดนะ จริงๆไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะครับเป็นหน้าที่ นะหน้าที่ของพระสังฆาธิการที่เราจะ เข้าไปประชุมอบรมเพื่อรับ ความรู้ต่างๆจากพระเถรานุเถระ นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จมาเปิด อบรมเนี่ย ท่านให้ ข้อคิดกับเจ้าวาดทุกรูปก็นำมาฝากท่านทั้งหลายด้วย สิ่งที่เจ้าวาดทุกรูปเนี่ย คือวัดแต่ละวัดมีศักยภาพไม่เหมือนกัน บางคนก็บอกว่าวัดผมนั้นมีพระอยู่องค์เดียวบ้างมีพระอยู่3องค์4องค์บ้าง ที่วัดก็นิดหน่อยญาติโยมก็ไม่มาก จะไปทำให้เหมือนวัดพระธาตุศรียำทองจะทำให้เหมือนวัด ท่าตอนจะทำให้เหมือนวัดพระสิงห์คงเป็นไปไม่ได้ ก็จริง ท่านพูดอย่างนี้ก็ถูก นะศักยภาพมันแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อสมเด็จท่านฝากไว้ วัดทุกวัดเจ้าวาดทุกรูปนั้นสามารถทำได้ คือทำวัด ให้สะอาด ให้ร่มรื่น ให้เรียบร้อย นะ สะอาดร่มรื่นเรียบร้อย แม้จะไม่มีศักยภาพด้านอื่น เจ้าว่าสามารถทำได้ ทำอย่างไรจะให้วัดเราสะอาด การทำความสะอาดการ กวาดการอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ย เจ้าวาดเป็นผู้นำ แล้วก็ สามารถที่จะสั่งการลูกวัดพระเณรได้ นะ ที่ไหนวัดที่ไหนสะอาดเนี่ย ญาติโยมเข้าไปก็ มีความสุข นะมีความสุขมันเป็นรมณียสถาน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย โยมเข้าวัดเนี่ย เขาต้องการ สิริมงคลให้เกิดขึ้นแก่ ตัวของเขา เพราะฉะนั้นสถานที่ที่จะก่อให้เกิดการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเนี่ย ถ้าเกิดสกปรกรกรุงรังเนี่ย มันก็ไม่เป็นที่ตั้งแห่งศรัทธาภาษาทะ เพราะฉะนั้นต้องทำให้สะอาด นี่ สะอาดทำได้ทุกวัด ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองก็สามารถที่จะทำได้ ร่มรื่น ทำอย่างไรจะให้วัดร่มรื่น สิ่งที่ทำให้วัดร่มรื่นเขียวสดไปหมดก็คือการปลูกต้นไม้ นะ การปลูกต้นไม้นี่เป็นเรื่องที่ สำคัญสำหรับยุคนี้สำหรับยุคปัจจุบัน ซึ่งอากาศค่อนข้างจะร้อนร้อนมาก ถ้ามีต้นไม้มา ให้ความร่มเย็น มากรองอากาศร้อนๆเนี่ย ใครเข้ามาก็ รู้สึกเย็น รู้สึกร่มรื่น นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรจะให้วัดร่มรื่น ทำให้วัดเรียบร้อย ทำอย่างไรจะให้วัดเรามีความเรียบร้อย พระเณรก็เรียบร้อย ที่อยู่ที่อาศัยก็เรียบร้อย นะเพราะฉะนั้นพระเณรเรียบร้อยก็คือการนุ่งการห่ม การนุ่งการห่มที่สำคัญ สิ่งสำคัญที่จะเป็นเครื่อง ทำให้พระเณรในวัดนั้นมีความเรียบร้อยเรื่องการนุ่งการห่มได้ก็คือเจ้าอาวาสต้อง เป็นแบบอย่างเป็นผู้นำ นะครับเป็นแบบอย่างเป็นผู้นำเราทำให้เรียบร้อยเป็นแม่ปู นะ แม่ปูต้องเดินตรง ถ้าแม่ปูเดินไม่ตรงแล้วไปสั่งให้ลูกๆเดินตรงๆเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเป็นแม่แบบที่ไม่ดีซะแล้ว แต่ถ้าเราเป็นแม่แบบที่ดีแล้วเราก็ แม้ไม่ใช้ปากไม่ใช้คำพูดสั่งสอน ก็เป็นการสอนโดยอัตโนมัติ นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายมีต้นทุนอยู่ ก็คือทำวัดให้ สะอาด ให้ร่มรื่น ให้เรียบร้อย นี่คือธรรมะที่องค์ที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ให้แก่ เจ้าวาดใหม่ที่เข้ากรมในปีนี้ก็เลยนำมาฝาก ท่านทั้งหลาย นอกเหนือจากนั้นท่านก็ให้ธรรมะอีก3ข้อ คนเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย ควรจะมีธรรมะอีกน้อยอย่างน้อยอีกสัก3ข้อ ประจำตัว ประการหนึ่งก็คือปิโย ทำตัวให้เป็นที่รัก ประการที่สองครุ ทำตัวให้เป็นที่เคารพ ประการที่สาม ภาวนีโย ฝึกฝน ตัวเองอยู่เสมอ ปิโยทำตัวให้เป็นที่รัก นะ ต้องทำตัวให้เป็นที่รักของ ญาติโยมสาธุชน เราทุกคนก็เป็นเหมือนกับ ถัวเฉลี่ยก็คือหมู่บ้านหนึ่งก็มีวัด หนึ่งวัด เราก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่บ้านไอ้ผู้ใหญ่วัดนะผู้ใหญ่บ้านเขามีอยู่แล้วเราเป็นผู้ใหญ่วัด นะครับ ญาติโยมก็จะทำอะไรนอกเหนือจากปรึกษาผู้ใหญ่บ้านแล้วเขามาจะปรึกษาเจ้าวาด ตรงเนี้ย เราเป็นที่พึ่งเขาได้ นะเพราะฉะนั้น ทำตัวให้เป็นที่รักให้เป็นปิโยเนี่ย คนที่จะเป็นที่รักได้เนี่ย เราก็ต้องใช้หลักของสังหวัตถุ โอบอ้อมอารีวจีไพเราะ สงเคราะห์ประชาชนวางตนสม่ำเสมอ จึงจะเป็นที่รักของคนอื่นได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเคยตรัสถาม หัตถกะอุบาสกชาวเมืองอารวี นะ หัตถกะอุบาสกชาวเมืองอารวีเนี่ย มีบริวารมากถึง500แล้วดูแลบริวารได้อย่างดี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งไม่ อะไรกัน พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสถามอารวกะหัตถกะอุบาสกว่า มีวิธีอย่างไรที่สามารถ ครองใจ บริษัทบริวารไว้ได้ หัตถกะอุบาสกกราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าพระองค์ได้ฟังธรรมะของพระพุทธองค์เรื่องสังหวัตถุ ก็เลยสงเคราะห์คนเหล่านี้เนี่ย ใครต้องการ วัตถุสิ่งของก็ สงเคราะห์ด้วยวัตถุสิ่งของ ใครต้องการด้วยคำพูดที่ไพเราะก็ให้คำพูดที่ไพเราะ ใครต้องการความช่วยเหลือประโยชน์อะไรต่างๆก็ให้อัตถจริยาความ ช่วยเหลือ หรือใครต้องการความ เป็นเพื่อนเป็นมิตรแท้ก็ให้สมานตตา นี่ยึดเหนี่ยวใจ เราจะยึดเหนี่ยวใจของญาติโยมสาธุชน ที่ทำบุญกับวัดเราที่ขึ้นกับวัดเราได้เนี่ย ต้องรู้จักให้ อย่าตระหนี่อย่าขี้เหนียว นี่ทำตัวให้น่ารัก ประการต่อมาก็คือครุทำตัวให้เป็นที่เคารพ ให้น่าเคารพ นะ คนเป็นสมภารเจ้าวัดเนี่ยเป็นหลวงพ่อเป็นตุหลวงของ ญาติโยมสาธุชน เพราะฉะนั้นเขามีความเคารพนับถือ อย่าทำอะไรให้ ความศรัทธาที่เขามีนั้นมันหายไป นะครับเพราะฉะนั้นครุทำตัวให้เป็นที่รัก ภาวนีโยฝึกฝนอบรมตัวเองอยู่เสมอ เป็นเจ้าอาวาสไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าอาวาสแล้วโอ้ย ฉันรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ต้องมาสอนหรอก นี่อัตตาสูงแล้ว ความคิดอย่างนี้เป็นทางนำไปสู่ความเสื่อม เพราะฉะนั้นต้องรู้จักถอนมานะถอนอัตตา ยอมรับ ฟัง คำชี้แจงคำแนะนำของผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนที่แนะประโยชน์ให้ นะครับ อันนี้คุณธรรม3ข้อที่ หลวงพ่อสมเด็จท่านยก ให้เจ้าอาวาสหนเหนือในปีนี้ได้ฟังผมก็เลย นำมาขยายต่อให้ท่านทั้งหลาย ได้ รับรู้ นะครับ เพราะความเป็นห่วงของหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จ ที่มีต่อคณะสงฆ์ไทยโดยเฉพาะคณะสงฆ์ หนเหนือของเรา เพราะฉะนั้นในยุคปัจจุบันนี้จะเป็นยุคที่เราต้อง รู้จักปรับตัวให้มากที่สุด นะครับ ยุคปัจจุบันเนี่ยยุคโซเชียลนั้นเป็น เรื่องที่ สำคัญมาก การใช้อินเทอร์เน็ต การ อ่านการดู ผ่านสมาร์ทโฟนผ่าน แท็บเล็ตอะไรต่างๆนั้น เรียกว่า อยู่ที่ไหนก็สามารถเห็นหน้าเห็นตากันได้ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เป็นปัญหาก็คือการ ถ่ายรูป แล้วก็โพสต์ลง อินสตาแกรมบ้าง Facebook บ้าง ไลน์บ้าง เพราะฉะนั้นภาพแต่ละภาพที่เราท่านทั้งหลายถ่ายเนี่ย ระวังนะครับ ถ้าถ่าย สิ่งที่เป็นผลงานสิ่งที่เป็น ดีงามสิ่งที่ดีงามเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี จะโพสต์ก็โพสต์ได้ไม่เป็นไร แต่เรื่องที่ล่อแหลมอะไรต่างๆเนี่ย เป็นสิ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องระมัดระวังมาก ในขณะเดียวกันก็ต้องตักเตือนพระเณร ให้ระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ ให้มีจิตสำนึกต่อส่วนรวม นะครับ อย่าคิดว่าเฮ้ยผมคนเดียวไม่เป็นไรเสียคนเดียวไม่ใช่ ตายมันตายทั้งหมดครับนะเพราะฉะนั้น ขอให้สังวรระวัง นะโดยเฉพาะยุคปัจจุบันเนี่ยบางทีถ่ายเล่นๆนิดหน่อยแล้วก็โพสต์ ลง Facebook หรืออะไรเนี่ย มันไม่หายไปไหนนะครับ นะ แม้แต่ฮาร์ดดิสก์เนี่ย นะครับ ข้อมูลในคอมพิวเตอร์ฮาร์ดดิสก์เนี่ยสิ่งสำคัญแม้จะลบไปแล้วเนี่ย เขาสามารถที่จะดึงข้อมูลขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นภาพอะไรที่มันล่อแหลมมันอะไรต่าง อย่าถ่าย อย่านั้นไว้หรืออย่าโพสต์ลงไป นะต้องตั้งสติให้ดีถ้าจะโพสต์อะไรสักภาพเนี่ย นะครับอันนี้ก็ขอฝากท่านทั้งหลาย นะครับ ปัจจุบันนั้นภัยพระศาสนามันมีมามากมายเพราะฉะนั้น เราอย่าเป็นส่วนหนึ่ง ของการ ทำลายพระพุทธศาสนา นะครับ เพราะภัยอันตรายที่เกิดจากภายในนั้นเป็นภัยที่ อันตรายมาก นะ คนข้างนอกที่เป็นภัยนั้นเรายังไม่ว่าอะไรแต่ภัยข้างในนี่อันตรายมากเพราะฉะนั้นขอฝากท่านทั้งหลายนะผมใช้เวลาเกินนิดหน่อย นะครับก็ต้องขออภัยนะเพราะเวลามีจำกัดผมก็ขอฝากท่านทั้งหลายถึงคุณธรรมที่หลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านฝากไว้ ทำวัดของเราให้สะอาด ให้ร่มรื่นให้เรียบร้อย ในขณะเดียวกันสมภารเจ้าวัด ก็ควรจะทำตัวให้เป็นที่รักทำตัวให้เป็นที่เคารพแล้วก็ฝึกฝนอบรมตัวเองพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นเครื่อง ยังศรัทธาของศรัทธาสาธุชนนั้นให้ยั่งยืนมั่นคงแล้วก็ มีกำลังที่จะพัฒนาจะ ทำให้พระศาสนาเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปนะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลประทานพรให้ท่านทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลเป็นนิจเทอญ